สวัสดีครับ คนขอหวยมาแล้วครับ วันนี้ก็จะมาบอกหวยเหมือนเดิมนะครับ วันนี้เป็นวันที่สิบเอ็ดนะครับ วันที่สิบเอ็ดนะครับ ก็ วันนี้ได้ซื้ออันนี้มาใหม่นะครับ ซื้อมีจิมา นี่นะครับ ซื้อมาแล้วนะครับ นี่นะ ก็ นี่นะครับ สรุปเลขงวดนี้นะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับ ก็มีอยู่ สี่ชุดนะครับ ก็ ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็อันนี้ก็เป็นเลข เลขเดิมนะครับ เลขเดิม แต่ตัวนี้เป็นเลขใหม่นะครับ เลขมาใหม่ เลขนี้ศูนย์ห้า ประมาณนี้นะครับ ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามกันนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่งด้วยนะครับ ก็ ขอบคุณที่รับชม คลิปทุกคลิปนะครับ ก็ ขอบคุณมากๆครับ ก็ วันนี้ประมาณนี้นะครับ ก็ นี่นะครับ ก็ สงกรานต์ปีนี้ก็ให้ทุกคนเล่น สนุกแล้วก็มีความสุข มากๆนะครับ ก็ แค่นี้นะครับ ก็ ขอให้ทุกคนโชคดีครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ